เต้านมข้างไหนคะ
ข้างซ้ายค่ะ
ข้างซ้าย อันนี้ตรวจนานยังคะพี่หน่อยกี่ปีแล้วคะ
ตรวจมาสักเอ่อ ก่อนเกษียณเลย ก่อนเกษียณมันยังมันยังไม่โตมันแค่เป็นถุงน้ำก็ลืมไปเลยว่ามันเป็นว่ามันมี เราพอมาถึง ก็ก็ลืมไปว่าว่าตัวเองมีมีก้อน คิดเป็นถุงน้ำเนาะอยู่มาวันหนึ่ง เอ่อคุณพวงเพชรก็เชิญไปกินกาแฟที่บ้าน ก็บอกว่ามีเครื่องเป่า ก็มาเป่า
อ๋อ
พอเป่าแล้วก็ไม่รู้สึกยังไงเพราะว่ามันยังไม่ได้เป็นอะไรตอนนั้นเนาะ ทีนี้มันก็มาเป่าให้อีกที่บ้านมาเป่าให้ที่บ้านเป่าทั้งครอบครัวเลย
ค่ะ
ในครอบครัวก็บอกว่าเราไม่เป็นอะไรไปจะเป่าไปทำไมนะก็ไม่ก็ไม่สนใจค่ะ
ค่ะ
พอจากมีนาคมเป่า
เดี๋ยวแอบ แอบถามนิดนึงค่ะพี่หน่อย เราไม่ได้เป็นอะไรจริงค่ะ <laughs> เมื่อกี้ที่บอกมา
ไม่เป็นอะไรตอนนั้น
บอกมา
ตอนนั้น
เป็นทั้งก้อนเนื้อมีโรคหอบหืดด้วยมีรองช้ำด้วยลองใช้เครื่องตอนนั้นยังไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอคะ
ใช่ ไม่ค่ะตอนตอนนั้นมันมันยังไม่ยังไม่รู้ว่าเครื่องนี้มันมันจะช่วยอะไรได้แล้วก็
อ่า
เอ่อเรื่องเรื่องที่ที่ก้อนนมมันยังยังไม่รู้สึกค่ะพออยู่ต่อมาอยู่ต่อมาถึงถึงมาเป็นเอ่อก้อนเนื้อ
อ๋อ
ก้อนเนื้อก็เลยคิดถึงเครื่องเป่าเอ๊ะมันร้อนร้อนมันน่าจะเป่ามันยุบเราว่าเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ที่นมมันเหมือนลักษณะเหมือนฝีนะคะ
ค่ะตอนนั้น
เหมือนฝีเป็นก้อนใหญ่ขึ้นมา
ตอนนั้นได้ไปหาคุณหมอไปไปตรวจไปรักษาหรือยังคะเคยอันนี้ไปตรวจแมมโมแกรมมาใช่ไหมคะ
อย่าง เอ่อหลังจากหลังจากเป่าอยู่แล้วสักประมาณสักเจ็ดวันแล้วก็ไปตรวจ
ค่ะค่ะ
หมอก็ให้ทำแมมโมแกรมทำอัลตราซาวด์เอ็กซเรย์ตามขั้นตอนของคุณหมอ และไปดูผลคุณหมอก็บอกว่าหน้าตามันไม่ดีนะถ้าที่มันออกมามันคล้ายๆจะเป็นมะเร็ง
ค่ะ
หมอขอตรวจจะตัดชิ้นเนื้อ
อืม
หมอบอกว่าหมอจะตัดชิ้นเนื้อไปตรวจดู
ค่ะ
ค่ะก็เลยมามาอีกทีนี้
แล้วแล้ว เราได้ตรวจได้ตัดชิ้นเนื้อไปตรวจไหมคะ
รอเจ็ดวันรอเจ็ดวันก่อนหมอก็จะนัดช่วงนี้ก็เราก็เป่าเช้าเย็นเช้าเย็นพอวันที่แปดปุ๊บเราก็ไปตรวจ
เจ็ดวัน ค่ะ อ่า
ผลตรวจชิ้นเนื้อ ก็ออกมาก็ก็ไม่ได้เป็นมะเร็งค่ะเขาบอกว่าเป็นเนื้อ
อ๋อ
เป็นเนื้อเป็นเนื้อธรรมดา
โล่งใจโล่งใจไปหนึ่งเปลาะ
ออก ใจแต่มันก็ยังไม่หายเพียงแต่มันยุบลงแล้วก็ไม่เจ็บแล้ว
ก็คือก้อนมันยุบลง
จากที่ จากก้อนเท่ากำปั้นเดี๋ยวนี้มันก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้นิ้วหัวแม่มือ
อ๋ออุ้ย
มันก็จะเป็น
ก็เล็กลงเยอะนะคะหรือว่าคุณหมอเขาตัดตอนตัดไปตรวจเขาตัดไปเยอะ
ก็ตัดไม่เยอะค่ะตัดนิดเดียว
อ่า
ตัดไปดู ว่ามันไม่เป็นเสร็จแล้วเราก็ยังเป่า
ค่ะหลังจากนั้นเราใช้เราใช้ต่อเนื่องมานานไหมคะพี่หน่อย
อย่างค่ะ หลังจากนั้นก็เป่ามันก็จะค่อยๆเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆทีนี้ผลผลออกมาเราเราเอามามารักษาที่ที่ก้อนเนื้ออย่างเดียวนะแต่ว่าผลที่ออกมาเราเคยเป็นหอบหืดมาตั้งสามสิบปี
ค่ะ
ไม่ลืมไปเลยว่าเป็นหอบหืดเอ่อพอไปดูว่า เอ๊ะ เรามีเอ่อยายาพ่นน่ะ ขวดยาพ่นเรามีเต็มหัวเตียงเนาะในกระเป๋าไปที่ไหนเราก็จะพกไปแต่ก่อนเนี้ย เพราะว่าภูมิแพ้มันจะเกิดหอยหอบหืด
อัน อันนี้เอง
มาก
ไม่พ่นยากระดาษ
ค่ะ อันนี้ก็ก็ ก็ไม่ได้พ่นแล้ว ก็เก็บทิ้งพอเก็บทิ้งใส่ถุงพลาสติกก็เก็บบ้าน ก็ไปเจอกะลา กะลาที่เคยใช้เหยียบช่วงที่เราเป็นรองช้ำพวกพวกพ่นนี่ก็เก็บทิ้งเพื่อมาเจอกะลาจนว่าฝุ่นเกาะเต็ม ไอ ช่วงเป็นรองช้ำนี่ก็ปวดเท้ามากนะคะ ปวดเท้ามากจริงๆ แล้วที่เราเหยียบกะลานี่น้ำตาเล็ดเลย เปลี่ยนจากเหยียบกะลาแล้วก็มา ใช้เครื่องสปานะคะสามสิบนาทีจากที่เจ็บๆเท้าในเท้าแล้วก็ค่อยๆชาชาชาเสร็จแล้วมันก็จะเป็นปกติ ค่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ทิ้งไปแล้วค่ะกะลาก็ทิ้งไป เครื่องพ่นก็ทิ้งไป
ก็คือใช้ตัวไบโอไลท์ด้วยวางวางวันละกี่รอบคะ
วางวันละรอบค่ะ
วันละหนึ่งรอบนะคะโอ้
แล้วแล้วแต่ว่างค่ะวันไหนไม่ว่างก็ไม่ได้วางถ้า แต่จริงๆแล้วก็ก็คือพยายามให้ได้วางวันละหนึ่งรอบค่ะ
ค่ะแต่ว่าก็คืออาการที่เป็นรองช้ำก็คือดีขึ้นเลยตอนนี้ไม่ไม่เจ็บแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ เจ็บแล้วค่ะ จากที่เจ็บๆมันก็จะเป็นชาๆ ในวันเดียวเดียวเนี่ยนะเขาก็ชาๆแล้วก็จะเป็นปกติเดินได้ปกติเหลือนิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้คุณหมอยังยังให้ไป
แล้ว
follow ก้อนเนื้อที่หน้าอกอยู่ไหมคะ
โอ้คุณหมอนัดจะจะตัดก้อนเนื้อในสองครั้งแล้ว แต่ตัวเองคิดว่ามันไม่เจ็บมันไม่เจ็บแล้วก็มันก็ไม่ได้โตขึ้น
ค่ะ
ค่ะมีแต่เล็กก็เลยไม่ไม่ทำนัดสองครั้งแล้วค่ะว่าคุณหมอจะตัดก้อนเนื้อออกให้
อ่า
คุณหมอบอกว่าถึงถึงแม้ว่ามันไม่ใช่มะเร็งแต่ก็จะตัดออก เผื่อไม่ให้มัน
ก็คือคุณหมอเขากลัวว่ามันจะกลายมันมีโอกาสจะกลายแต่ว่าถ้าถ้าพี่หน่อยทานน้ำออกซิเจนนะคะ
ค่ะ
เรื่องออกซิแทบอะค่ะจะจะช่วยได้เยอะเลยนะคะพวกมะเร็ง ค่ะได้ลองทานน้ำจากเครื่องออกซิแทบยังคะน้ำออกซิเจน
ค่ะ ค่ะลองทานแล้วค่ะ
ค่ะโอเคเลยอืมอย่างนี้ถามว่าใช้กับตัวเองแล้วรู้สึกประทับใจไหมคะ
ทาน ประทับใจมากครับ นอกจากนั้นนะคะ นอกจากที่ก้อนที่นม แล้วก็ไอ้
คือทาน
ไอ้ลง แล้วก็เหินหอไขมันก็ยังลงไขมันไม่เคยลดต่ำกว่าร้อยค่ะมีแต่ร้อยขึ้นร้อยขึ้น
ขึ้น
ตอนนี้เหลือแปดห้า
อ่า เหลือเท่าไหร่นะคะ
แปดสิบห้าค่ะ จากสูงสุด
ว้า ว
ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าก็ลดลงเหลือร้อยห้าสิบห้าร้อยยี่สิบห้าเดือนที่แล้วเหลือแปดสิบห้ายี่สิบเก้ากรกฎาคมจะตรวจอีก
อืม
หมอบอกว่าพอใจมากถ้ามันต่ำกว่าร้อย
ค่ะ อ้าวโหสุดยอดเลยนะคะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าได้ผลลัพธ์ดีกับตัวเองมากๆเลยแบบนี้มีแนะนำบอกต่อใครบ้างไหมคะเห็นบอกว่ามีคนใกล้ชิดนี่เป็นสโตรกด้วยใครเอ่ย
มันด่านี่นะ ด่ากัน
ค่ะเป็นสโตรกก็มีคุณครูเป็นแฟนคุณครูที่โรงเรียนนะคะแกเกษียณวันที่สามสิบกันยาใช่ไหมคะวันที่สองตุลาก็ไปสังสรรค์กับเพื่อน
อ๋อ ค่ะ
ก็ไม่ได้เมานะคะแต่ลุกขึ้นแต่แกรู้สึกเวียนหัว แล้วก็เพื่อนก็มาส่งที่บ้านแกก็นั่งพักสักสักนิดหนึ่งคิดว่าจะลุกไปห้องน้ำแล้วก็เลยล้มค่ะ ล้มก็ช้ำช้ำไปทั้งตัวค่ะวันที่เราไปเป่านะคือออกจากโรงพยาบาลแล้วเป็นวันที่แปดที่แกล้ม
อืม ค่ะ
ค่ะ แล้วแกก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะดีขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ก็ใช้ชีวิตได้เป็นปกติออกงาน ออกงานได้ไปออกจากบ้านได้ช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ
อืม อันนี้เป็นเคสของคุณครูที่ ที่โรงเรียน
ดูค่ะ
อันนี้ในภาพอันนี้เป็นเหมือนภาพนิ้วนิ้วล็อกอันนี้ใครคะ
ใช่ ภาพนี้ อันนี้หลานสาวหลานสาววันนั้นเอา
เอาหลานสาว
<laughs> มาแจกการ์ดจะแต่งงานลูก พอมาถึงเพิ่นยกมือสวัสดีก็เห็นนิ้วงองอเอาทำไมถึงเป็นนิ้วงองอเขาบอกว่าแกเป็นนิ้วล็อกมาแล้วเก้าเดือน ไปหาหมอมาแล้วหกครั้ง
ค่ะ
หมอไม่ได้ผ่าแล้วก็ไม่ได้ฉีดยาแต่ให้ไปจุ่มเจล จุ่มเจลแล้วก็มานวด
จุ่ม
แต่มันไม่หาย
นวด
มันแกก็บอก
อ๋อ
ไปหาหมอแล้วหนูขี้เกียจว่ามันเก้ามันหกครั้งแล้วไปหาหมอมันมันไม่ไม่ไม่ขึ้น
ก็ไม่ดีขึ้นเลย
ดึงไม่ขึ้นเวลาดึงขึ้นก็น้ำตาแตกนะคะ <laughs> ก็เลยว่าเออเพราะว่าเครื่องน้าหน่อยนี้เป่าได้ไหม
ค่ะ
น้าหน่อยก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป่าแล้วมันหายก็มาลองดูก็แล้วกัน
อืม
แกก็เลยมานั่งเป่าสิบนาทีค่ะนี่เป่า
ค่ะ
นั่งเป่าสิบนาที
อ่า
มือก็เหยียดเหยียดออกมาเป็นปกติเลย อ่าสิบห้านาที
ใช้คลาสสิกด้วยใช้แค่เครื่องคลาสสิกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะใช้คลาสสิก <laughs> ก็ดีขึ้น
แล้วแล้วตอนแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะดีแล้วเรียบร้อย
ดีแล้วเป็นปกติแล้วค่ะ
เชียร์ให้ซื้อกลับไปใช้ด้วยนะคะ
ช้าอยู่ค่ะ
ใช้อยู่ใช่ไหมคะเพราะว่าจริงๆต้องบอกอาการนิ้วล็อกก็คือมันเกิดจากเวลาที่เราทำอะไรซ้ำๆท่าเดิมๆไม่รู้ว่าพี่เขาทำงานอะไรนะคะก็เลยก็อาจจะทำให้แบบว่าเกิดนิ้วล็อก
ครูค่ะ
ตึง
ค่ะพี่หน่อยก็เคยเป็นพี่หน่อยก็เคยเป็นนิ้วล็อก
ค่ะ
ตอนตอนก็ลืมเลยว่าตัวเองเคยเป็นนิ้วล็อกเพราะว่ามันเจ็บปวดมาก
พี่ พี่หน่อยใช้คือใช้ทุกวันเนาะใช้ทั้งตัวใช้ทุกวันจนลืมเลยว่าเฮ้ยเราเคยป่วยมีปัญหาอะไรยังไงคือเพราะตอนนี้เราดูแบบว่าแข็งแรงแล้วก็ปกติมากเลยใช่ไหมคะ
คิดว่าเป็นเรื่องจิ๊บๆนะพวกนั้นนะมากังวลเฉพาะเรื่องที่ก้อนที่เต้านม
นมค่ะก็
แต่พอดี เราก็ไม่ได้ผ่าแล้วตอนนั้นผ่าเกือบทุกนิ้ว นิ้วล็อกรู้เลยเป็นมันจะเจ็บปวดทรมานเหมือนกันค่ะ
อ๋อ ค่ะ
นิ้วล็อก
ค่ะแล้วมีเคสไหนที่ที่พี่หน่อยไปดูแลอีกบ้างคะคนใกล้ตัวทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะตอนนี้ที่ที่ดูแลอยู่
มาเจอ คุณยายนี่เป็นหลายโรคมากคุณแม่เนี่ยคุณแม่ของพี่หน่อยเนี่ยเป็นหลายโรคมากเนี่ยเป็นไต
ค่ะ
แล้วก็เป็นความดันแล้วก็เป็นไขมัน แล้วก็หัวใจรั่ว รักษา
อ๋อ
ค่ะวันไหน วันไหนจมูกเอ่ออักเสบ
คุณคุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วคะพี่หน่อยคุณยายคุณยายอายุเท่าไหร่คะ
แปดสิบแปดปี
แปดสิบแปดแล้วอุ้ยอายุยืนนะคะอืม
โอ้ตอนนั้น
ก็ยังดูแข็งก็ยังดูเหมือนแข็งแรงอยู่เนาะพี่หน่อยเนาะ
ตอน ก็เพราะเพราะใช้เครื่องนี่แหละค่ะตอนนั้นก็เดินไม่ได้นะ เขาก็เดิน
อ๋อ
walker สี่ขา เดินใช้
ใช้ walker ค่ะ
walker แล้วก็ก็ใช้ไม้เท้าแต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วค่ะ นี่ไปกินนมชมพูเขาชอบ
อืม
<laughs> อ่า
เดี๋ยวเบาหวานขึ้นนะคะคุณคุณแม่
ตอนนี้ ภาพดีขึ้น
คุณแม่ใช้เครื่องพี่พี่หน่อยใช้เครื่องอะไรให้คุณแม่บ้างคะ
พรีเมียมค่ะพรีเมียมกับเครื่องสปาเท้า
สปาเท้าตอนตอนนี้คุณ
พรีเมียมแล้วก็สปาเท้า
คุณคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะก็คือฟื้นตัวตอนนี้เดินเดินต้องใช้ walker อยู่ไหมคะ
ไม่ใช้เลยค่ะตักบาตรทุกวันเดินออกไปตักบาตรทุกวัน
โอ้
ตื่นเช้า ก็ล้างหน้าก็ไปตักบาตรกลับเข้ามาแกก็มาสปาเท้าแล้วก็เป่าให้ตัวเอง
เอาให้ทำให้ตัวเองด้วยเราไม่ได้ไปทำให้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพียงแต่ว่าตั้งตั้งไว้ให้เอาน้ำมาให้แกก็เป่าน้ำ
เขียวเอ็มแดงแล้วก็นครราเมน
แล้วก็
เขียว
ก็ดีขึ้น
คุณแม่ คุณแม่สุดยอดเลยอ่ะแต่แต่ว่าคุณแม่อะมีมีวินัยมากๆเลยนะคะแบบดูแลตัวเองอาจจะเพราะว่าทำแล้วแม่เขารู้สึกว่าเออมีแรงลุกขึ้นมาแบบช่วยเหลือตัวเองทำอะไรเองได้คุณแม่ก็เลยทำเองเลย
เขียว เอ็มแดง
เองได้ค่ะ
เยี่ยม เยี่ยมเลยอะค่ะ
จากที่ นอนติดเตียงนะคะเนี่ยนอนติดเตียงสิบเก้าวัน เพราะว่าคุณยายหกล้มติดเตียงสิบเก้าวันก็ลุกขึ้นมาเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้ทุกอย่างตอนนี้อยู่บ้านคนเดียวก็ได้
อ๋อขอบคุณ แล้วแต่ความจำความจำแกดีปกติใช่ไหมคะพี่หน่อย
แต่ก็ไม่ได้ โอ้ยความจำที่หนึ่งเลยค่ะ
ยังด่าได้ปกติใช่ไหมพี่หน่อย
ที่หนึ่งเสียงดังฟังชัดค่ะ
ทำความสะอาด
ค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยเลยเราหุย
แล้วก็
happy นะคะเราดูแลแบบให้คุณแม่แข็งแรงได้ขนาดนี้จากที่แบบนอนติดเตียง
มีอีก เล่าให้ฟังมาก ก็คือเคสของพี่นงเยาว์ พี่เนี่ยพี่นงเยาว์เป็นพี่สาวที่ว่า
ค่ะ
ไม่ได้เจอกันนานค่ะ ไม่เจอกันนานไปเจอกันตอนนั้นที่สำนักงานคุมประพฤติคือคือเราเอาผู้ถูกคุมไปบำเพ็ญประโยชน์
ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่ศูนย์กาญจนาภิเษก แกก็เดินแบบว่าเดินไม่ยกขาไม่ได้นะคะแค่เดินลากขาเดินลากขาพอไปถึงแกก็สวัสดีไม่ได้นะคะมือนี่ยกขึ้นไม่ได้เพราะมือสั่น
ค่ะ
เวลาจะเซ็นชื่อก็บอกว่า
อ๋อเป็นพาเป็นพาร์กินสันเหรอคะ
ใช่เขาบอกว่าเอ่อเซ็นชื่อให้หน่อยพี่เซ็นชื่อไม่ได้มือแกก็สั่นทั้งสองข้างเลย อ่า เวลาจะนั่งก็ก็นั่งลงเองไม่ได้ค่ะต้องมีคนพยุงให้นั่ง และเวลาลุกขึ้นก็ต้องมีคนเอ่อพยุงลุกขึ้น แล้วก็บอกว่าเป็นมานานหรือยังหนูได้ไม่เจอพี่ตั้งนานแกก็บอกเป็นมานานแล้วก็เลยบอกว่าเรามีเครื่องเป่านะจะเล่าให้ฟัง ว่าจะดีหรือไม่ดีก็ยังไม่รู้นะลองดูไหมเอามาเลยเพื่อนบอกดีหรือไม่ดีก็เอามาเอามาเลยอยากอยากหายมากๆนะ ก็เลยเอามาเป่าให้ตรงนั้นเลยพอดีช่วงว่างช่วงพักกลางวันก็เป่า จากที่แกแกนั่งลงใช่ไหมครับมีคนพานั่งพอเป่าแล้วแกก็พับขาขึ้นเองได้ อืมพับขาขึ้นเองได้แล้วก็ลุกขึ้นเองก็ได้ในในหนึ่งชั่วโมงนะเราเป่า
อืม
ลุกขึ้นเองได้วันนั้นแกก็ได้จัดไปเลยพรีเมียมหนึ่งเครื่องแดงหนึ่งเครื่องแล้วก็แถมแดงอีกหนึ่งเครื่อง เพราะว่าช่วงนั้นมีโปร
โอ้
มีโปรว่าซื้อพรีเมียมซื้อแดงหนึ่งแล้วก็แถมแดงใช่ไหมคะ
ค่ะ และ ตอนนั้นที่เป่าหนึ่งหนึ่งชั่วโมงให้ให้พี่เขาอะค่ะก็คือจากอาการที่สั่นๆนี่คือคือดีขึ้นเลยใช่ไหมคะหยุดสั่นเลย
ก็ไม่เจอ อืม เออไม่ไม่ไม่ถึงกับหยุดสั่นค่ะหมายถึงว่าเอ่อจากที่ว่าสั่นตลอดก็จะมีพักหยุดบ้าง
อ่า
นะสลับ ค่ะ คือคือคือไม่ใช่หยุดสั่นเลยประมาณเดือนหนึ่งนะคะถึงหยุดสั่นเลยแต่ว่าแกลุกขึ้นเองได้
จากที่ว่าต้องมีคนพยุงพานั่งแกตอนนี้แกลุกขึ้นเองเดินเองได้ปกติเลย
แล้วก็นั่ง เอ่อดูดูในคลิปแกแกบอกแกแกพับขาขึ้นได้ปกติจะยกขึ้นไปเองไม่ได้ค่ะ
อ่ายกขาได้อ่า
ขาที่จะยกขึ้นเองไม่ได้แล้วก็จะนั่งพับ
อ๋อ
ไม่ได้จะนั่งพับเพียบไม่ได้เลย
ค่ะ
นั่งเก้าอี้ต้องมีคนเอาเอานั่งลงจะลุกขึ้นต้องมีคนไปพยุงลุก
ค่ะ
หนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะลุกขึ้นได้พอใจมาก
ค่ะ
เอาเอาสร้อยไปจำนำเลยค่ะ
โอ้
<laughs> เอาสร้อยเอาสร้อยไปฝากลงจำนำไว้สร้อยใหญ่ๆที่แขนแกนะคะ
ค่ะมาซื้อเครื่องเราแทน
ซื้อ ค่ะ เอาดีครับก็เคยบอกแกว่านี่ไปแกยกขา
โอ้โห
เอ่อบอกแกว่าเอ่อ จะจะใส่สร้อยสวยขนาดไหนถ้าเดินแบบนี้ก็ไม่สวยหรอกว่า <laughs> ถ้าอยากสวยเนี่ยต้องเดินได้สวยก่อนก็เอาไปจำนำเลยนะ
ตอนตอนนี้เป็นไงบ้างแล้วอะคะ
นี่ก็ได้คือได้ ค่ะ
ตอนนี้พี่ก็เป็นไงบ้างแล้วคะ
โอ้ดีค่ะอ่างานใหญ่งานใหญ่ที่อ่าศูนย์สิริกิติ์แกก็ได้ไปนะคะเนี่ย แกได้ไป
อ๋อ
มีภรรยาเนี่ยลุกขึ้นเดินได้พอใจมาก
โอ้โห
ไปไปรถตู้นั่งรถตู้ได้จากอุบลถึงกรุงเทพเลย แล้วก็ไปร่วมงานที่ศูนย์สิริกิติ์ด้วย
สุดยอด
คนนี้
ค่ะ
จากที่ใช้เครื่องนี่ค่ะ
ค่ะ
พอใจมากดีมากเลยคนนี้
โหสุดยอดเลยนะคะแต่ละเคสนี่เรียกได้ว่าว้าวๆทั้งนั้นเลยนะคะเคสที่
ยังมีเยอะ <laughs> เออ
เยอะมากอันนี้อันนี้ใครคะ
ค่ะ อันนี้คือ
ในรูป
ยาวกับสามีท่านจัดเลยวันนั้นนะคะ เอาเอาสร้อยไปจำนำแล้วก็จ่ายเลยค่ะห้าหมื่นกว่า
ค่ะ อ๋อ
<laughs>
คิดว่าคิดว่าตอนนี้พี่เขาน่าจะนอกจากดูแลตัวเองแบบว่าดีแล้วน่าจะดูคนดูแลคนใกล้ตัวด้วย คนรอบตัว
ใช่ คือก็ให้เพื่อนเพลินเพื่อนก็ขายให้เพื่อนเพลินสองเครื่องแดงนะคะ และเพื่อนก็เอาพรีเมียมไว้ใช้สามีภรรยาใช้พรีเมียม
ค่ะ อื
เครื่องแดงก็ให้
ม
เพื่อนเพื่อนเพื่อนที่มาด้วยกันนะคุณจันเพน คุณจันเพนก็ ขายที่ดินนี่แหละซื้อ <laughs>
สุดยอดเลยนะคะก็คือนอกจากเราจะสุขภาพดีแล้วเราก็ยังได้ธุรกิจได้แบ่งปันธุรกิจ
แล้ว ใช่ค่ะ อันนี้คือน้องที่โอก
อันนี้
ค่ะ
น้องน้องเป็นอะไรนะคะ
น้องที่ น้องคนนี้ที่เป็นสโตรกที่เล่าให้ฟังนะคะ
อ๋อ ค่ะ
เป็นสโตรกที่ล้มที่แกล้มนะคะ
ค่ะ
พอเป่าได้แกก็ลุกได้ในขนาดนี้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะลุกได้ใส่เสื้อผ้าเองช่วยตัวเองได้ พอเดือนต่อมาก็ก็ไปร่วมงานงานแต่งงานบวชไปได้แล้ว เหลือที่มือ
โอ้
เดียว มือขวานี่สงสัยตอนล้มแกก็เอามือเอามืออะไรนะคะ
ยันเอาไว้ยันพื้น
ใช่อาจจะมือยันเอาไว้หรือว่าล้มทับมืออะไรประมาณนี้แหละค่ะ
ค่ะ
อืมยังไม่ปกติแค่แค่มือขวาเองค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นก็ปกติค่ะ
ตอนตอนนั้นที่ที่ว่าพี่เขาเป็นเนี่ยค่ะเขาเขาเขาเป็นนอนติดเตียงเลยใช่ไหมคะ
คนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันวันที่วันที่แปดที่เราไปเป่าให้นะ เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเขานอนโรงพยาบาลห้าคืน
นอนโรงพยาบาลห้าคืน
สามวันที่เราไปเป่าให้ก็ยังนอน ยังนอนเถอะสมมติว่าเราจะเป่าด้านโน้นใช่ไหมต้องช่วยกันยกค่ะ
ค่ะ
ช่วยช่วยกันพลิกตัวแกไปนะคะแล้วก็
ตัว อ่า
ให้ไปอาบน้ำไม่ได้ก็ใช้อ่าการเช็ดตัวเอา
เรียกได้ว่ายังทำอะไรยังทำอะไรตัวเองทำทำมันไม่ได้เลยต้องมีคนช่วย
ปกติแล้ว ค่ะ ดีดีแต่ว่าภรรยาแกขยันแกเอาใจใส่แกเป่าให้แฟนแกทุกวัน
วัน
แกก็บอกว่าผลผลที่ได้หนูก็เป่าให้ตัวหนูหนูก็ไขมันก็ลดลงความดันก็ลดลงแกว่า <laughs> แกรายงานภรรยาแกนะคะ
ดีงาม
คือเป่าให้สามีก็เป่าให้ตัวเองด้วย
ค่ะ
เพิ่นก็บอกว่าไขมันลดลง
ดี แล้วตอนนี้ก็คือพี่เขาก็ลุกเดินอะไรไปงานได้ตามปกติก็เรียกได้ว่าเกือบจะกลับมาปกติร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะมีปัญหาที่แขนข้างที่ ที่ที่ยังดูนิดนึงน่าจะต้องต้องเป่าเยอะๆหน่อยนะคะด้านด้านด้านที่มีปัญหาที่แขนน่าจะดีขึ้น
ใช่ค่ะ ดีอยู่ค่ะแกก็ก็เอาใจใส่ภรรยาแกรายงาน รายงานตัวตลอดแต่ไม่บอกใครค่ะ <laughs> คนนี้คนนี้ไม่ยอมบอกใคร
ก็คือไม่ได้แนะนำไม่ได้แนะนำใครต่อว่าเราใช้อะไรทำไมเราดีขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะไม่แนะนำใครเลย ชวนมาประชุมก็ไม่ประชุมแต่แกก็ใช้ของแกดีของแกอยู่
ใช้ ค่ะ
ใช้แกในบ้านใช้แต่ในครอบครัว
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะโอ้โหเคสเยอะมากๆเลยนะคะที่พี่หน่อยดูแลตอนนี้
ค่ะ
พี่หน่อยเตรียมเตรียมตัวเตรียมตัวไปปีนังกับเราด้วยนะคะ
ค่ะเตรียมตัวอยู่ค่ะไม่รู้ว่าคุณยายจะเป็นยังไงเพราะว่าคุณยายก็เป็นโรคชราเนาะโรคชราเนี่ย
ค่ะโอ้ตอนนี้ติดต้องอยู่ดูแลคุณยายแต่ว่าคุณยายดูแข็งแรงมากแล้วนะคะ จากที่แบบใช้เครื่องด้วยตัวเองใช้เองด้วยเป่าน้ำเองวางเท้าเองโหคุณยายมีวินัยมากๆรับรองว่าโอ้โหแข็งแรงอยู่ไปอีกนานแน่นอนได้ได้ให้พี่หน่อยได้ไปเที่ยวทริปปีนังแน่ค่ะ
ถ้าไม่
ปีนังอีกประมาณช่วงเดือนพฤศจิกานะคะจริงๆทำทริปปีนังก็ไม่ยากนะคะซื้อน้องม่วงสามเครื่องนะคะได้สองพิน ก็ได้ตั๋วแล้วนะคะหรือว่าจะเป็นตัวไบโอไลท์สองตัวคลาสสิกหนึ่งตัวนะคะก็ได้ตั๋วเหมือนกันใครสนใจนะคะสำหรับโปรโมชั่นเอ่อทริปที่จะไปปีนังนะคะรอบนี้เห็นบอกว่าสี่คืนห้าวันนะคะก็สนใจสอบถามผู้นำของทุกท่านได้เลยนะคะวันนี้โอ้โหเคสพี่หน่อยก็เยอะมากๆแต่ละเคสก็ว้าวๆแล้วก็น่าสนใจแล้ว ที่สำคัญคือผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เรียกได้ว่ามีผลลัพธ์ที่ดีขึ้นทุกๆเคสที่เล่ามาโดยเฉพาะตัวของพี่หน่อยเองนะคะตอนนี้บอกเลยว่าดูแข็งแรงสดใสมากแล้วก็ ตัวเองก็ไขมันลง
ค่ะ
เยอะมากนะคะก็ happy กับตัวเองด้วยนะคะก็ดีใจมากพี่หน่อยอยากให้ฝากถึงความประทับใจค่ะกับบริษัทไพแล้วก็อุปกรณ์ของเรานะคะที่ใช้นี่ตอนนี้พี่หน่อยพี่หน่อยใช้เครื่องอะไรบ้างแล้วคะ
ใช้ตอนนี้มีเครื่องเริ่มแรกเนาะก็ใช้คลาสสิกต่อมาก็ใช้พรีเมียมแล้วก็มีเครื่องสปาเท้าค่ะ
ค่ะสามตัวพี่หน่อยมีไอออนชิลหรือยังตอนนี้โควิดระบาดอยากให้ใช้จะเปิดเทอมแล้วด้วย
มีแล้วค่ะ
มีแล้วเรียบร้อยนะคะก็ระวังสุขภาพนะคะโควิดตอนนี้กำลังระบาดเลยนะคะวันนี้ขอบคุณพี่หน่อยมากๆเลยนะคะแล้วก็อยากให้พี่หน่อยนะฝากถึงเพื่อนๆหรือว่าใครที่เอ่อเราดูแลแล้วก็แนะนำนะใครที่ยังไม่มั่นใจนะคะ
ไอออน
บอกไปเลยวันนี้เราใช้แล้วมันดียังไง
ค่ะขอบคุณไพรนะคะที่ทำให้ดิฉันและก็ครอบครัวมีสุขภาพดี แล้วก็เพื่อนสนิทมิตรสหายนะคะ ที่รู้จักก็สุขภาพดีขึ้น ถ้าเราเชื่อถ้าเราศรัทธาสุขภาพของเราก็จะดี คนเรานะ ถ้าสุขภาพดีอะไรดีๆ ก็จะตามมาค่ะ ถ้าสุขภาพไม่ดีมีคนป่วยหนึ่งคนอยู่ในบ้าน ก็ทำให้เหมือนกับว่าป่วยกันทั้งบ้านใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนมาดูแลสุขภาพไพรเป็นดิฉันใช้คำว่า เอ่อเป็นเครื่องเป่ามหัศจรรย์ เลยทีเดียว พูดได้ทั้งวันก็ยังไม่เบื่อ พูดได้ทั้งวันก็ยังไม่หมดค่ะ ก็อยากให้ทุกคนเชื่อและศรัทธาแล้วก็หันมาดูแลสุขภาพด้วย เครื่องเป่าไอเชลแคร์นะคะ แล้วก็ ทุกๆอย่างของบริษัทไพรนะคะ สุดยอดมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะกดหัวใจรัวๆให้พี่หน่อยด้วยนะคะแล้วก็ครอบครัวของพี่หน่อยด้วยยินดีมากๆที่ทุกคนนะคะกลับมาสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ได้ต่อยอดธุรกิจด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณพี่หน่อยมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่ไปทริป ที่บาหลีกับเราในวันพรุ่งนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะดอนเมืองนะคะสนามบินดอนเมืองนะคะอย่าไปผิดเจอกันเก้าโมงเช้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ นุชต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันได้ใหม่ในทุกๆวันพฤหัสเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะสำหรับช่วง Product Sharing Live นะคะ วันนี้นุชกับพี่หน่อยต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ